สวัสดีค่ะ เย็นวันนี้นะคะ พระอาทิตย์จะกลับบ้านแล้วนะคะ พามาชมดอกว่านสี่ทิศสวยๆนะคะ ว่านสี่ทิศ Amaryllis นะคะ ว่านสี่ทิศฮอลแลนด์นะคะ เป็นหัวหอมใหญ่นะคะ ที่ออกดอกได้สวยงามมาก พามาดูรวมๆนะคะวันนี้ ผสมเกสรไว้หลายตัวแล้วนะคะ พยายามติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวกลัวจะถามว่าตัวนี้มีชื่อว่าอะไรนะคะ ลงเล่นเกมตอบคำถามสนุกๆกันนะคะ แจกหัวว่านสี่ทิศนะคะ แบ่งปันให้ไปปลูกกันนะคะ ชมดอกสวยๆ ว่านสี่ทิศมีหลายตัวมากเลยนะคะ เยอะแยะมากมาย ออกดอกสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้นะคะ มาถ่าย คลิปวิดีโอรวมๆนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวคืนนี้นะ จะผสมเกสรแล้วนะคะ สวยมากๆเลยนะคะนีออนนะคะ สีชมพู ข้างบนครึ่งบนนะคะ แจ่มสีชมพูเข้มนะคะ ส่วนครึ่งล่างสีชมพูอ่อนนะคะ แปลกดีนะคะ สังเกตดู ตัวนี้ด้ายแดงนะคะ ออกดอกเก่งนะคะ มาเก็บภาพเก็บวิดีโอนะคะ รวมหมู่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ขอเก็บภาพสัก 2-3 ภาพนะคะ ส่วนฝั่งนี้สีแดงนะคะ ผสมเกสรไว้บ้างแล้วนะคะ นี่นะคะ ตัวที่ผสมเกสรแล้วนะคะ ก็ทำท่าจะตั้งท้องนะคะ ไว้ลุ้นกันยาวๆนะคะ ออกดอกแบบนี้เราต้องรีบจิ้มจิ้มจิ้มเลยนะคะ ให้เขาได้เกสรตัวผู้นะคะ จะได้มีเมล็ดให้เราเพาะขยายพันธุ์ต่อนะคะ นี่อย่างบานๆอย่างนี้นี่จิ้มได้เลยนะคะ เอาขนตัวผู้นะคะ สีเหลืองๆจิ้มใส่ตัวเมียได้เลย เขาก็จะตั้งท้องแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมีเมล็ดให้เราเพาะขยายพันธุ์ต่อนะคะ ไปแล้วค่ะ กล้วยก็พามาชมดอกว่านสี่ทิศรวมๆนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ